ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มไก่ต้ม มาค่ะพี่น้องมาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ หลังค่ะตอน ผสม1กล่อง เสร็จแล้วนะคะ1กล่อง2กล่อง ค่ะเพื่อนๆ ไป2หลังนะคะเพื่อนๆ สั่งกล่องละเสียงไม่มีเลยนอนดึก พยายามบ่านมูมา <laughs> ดึกดึกดื่นดื่นบ่หลับบ่นอนกับเพื่อนๆยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้า ไป2หลังนะคะเพื่อนๆ สั่งกล่องละ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ2กล่องนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆน้ำจิ้มไก่ต้ม มาค่ะพี่น้องมาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ มาค่ะพี่น้องมาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ1กล่อง2กล่อง ค่ะเพื่อนๆ ไก่ต้มได้แล้วนะคะต่อไปจะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ มีไข่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว ไม่ค่ะว่ามีเสียงแล้ว อันนี้นะคะเพื่อนๆพร้อมน้ำซุปนะคะ พร้อมน้ำซุปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้จบไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปส่งข่าวกันค่ะเพื่อนๆ มีไข่ข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว ไม่ค่ะว่ามีเสียงแล้ว หลังค่ะตอน ผสม1กล่อง จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ไก่ทอด ใส่เข้าไปในกล่องนะคะเพื่อนๆต้มหนึ่งทอดหนึ่งใส่อย่างละหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไป เสร็จแล้วนะคะ1กล่อง 2กล่อง ค่ะเพื่อนๆ จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ เสียงไม่มีเลย นอนดึก พยายามบ่านมูมา <laughs> ดึกดึกดื่นดื่นบ่หลับบ่นอนค่ะเพื่อนๆยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าค่ะเพื่อนๆเป็นคือกันบ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผสมวันละ1กล่องปะที่นี่จะพาไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไป2หลังนะคะเพื่อนๆ สั่งกล่องละ ค่ะเพื่อนๆเป็นคือกันบ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผสมวันละ1กล่องปะที่นี่จะพาไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ อันนี้นะคะเพื่อนๆพร้อมน้ำซุปนะคะ พร้อมน้ำซุปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ1กล่อง 2กล่อง ค่ะเพื่อนๆ ข้าวมันไก่ผสมนะคะข้าวมันไก่ผสมก็จะมีไก่ต้มกับไก่ทอดนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเป็นคือกันบ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผสมวันละ1กล่องปะที่นี่จะพาไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ มื้อนี้ขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว ไม่ข่าวว่ามีเสียงแล้ว ไก่ทอด ใส่เข้าไปในกล่องนะคะเพื่อนๆ ต้มหนึ่งทอดหนึ่งใส่อย่างละหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไปเสียงไม่มีเลย นอนดึก พยายามบ่านมูมา <laughs> ดึกดึกดื่นดื่นบ่หลับบ่นอนค่ะเพื่อนๆยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้า จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไป มีขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว แม่ค้าบ่มีเสียงแล้ว เสร็จแล้วนะคะ หนึ่งกล่อง สองกล่อง ค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ สองกล่องนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มไก่ต้ม ไก่ต้มไก่ทอดสับใส่นำกันนะคะ ไก่มันไก่ผสมค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ สองกล่องนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มไก่ต้ม คลิปนี้จบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งเขากันค่ะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดสับใส่นำกันนะคะ ไก่มันไก่ผสมค่ะ จะเป็นไก่ทอดค่ะเพื่อนๆค่ะ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไปไก่ทอดค่ะ ใส่เข้าไปในกล่องนะคะเพื่อนๆ ต้มหนึ่งทอดหนึ่ง ใส่อย่างละหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไป มาค่ะพี่น้อง มาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะ ตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ มีขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว แม่ค้าบ่มีเสียงแล้ว หลังค่ะ ผสมหนึ่งกล่อง คลิปนี้จบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งเขากันค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้จบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปส่งเขากันค่ะเพื่อนๆ มีขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว แม่ค้าบ่มีเสียงแล้ว มีขายข้าวมันไก่อย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ไก่ต้มไก่ทอดอย่างเดียว แม่ค้าบ่มีเสียงแล้ว มาค่ะพี่น้อง มาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะ ตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ ไก่ต้มได้แล้วนะคะ ต่อไป มาค่ะพี่น้อง มาในเมนูข้าวมันไก่ผสมนะคะ ตอนนี้กำลังสับข้าวมันไก่ผสมค่ะ ค่ะเพื่อนๆเป็นคือกันบ่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผสมวันละ1กล่องปะ ที่นี่จะพาไปส่งเขาค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ 2กล่องนะคะ น้ำจิ้มค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มไก่ต้มอันนี้นะคะเพื่อนๆ พร้อมน้ำ